วันนี้คิดอะไรไม่ออก แต่ว่ามันมีคำถามอยู่ในหัวตลอดเวลาก็คือมีเพื่อนๆถามมาว่าเออถ้าได้รับต้นไม้แล้วอ่ะจะเอาไป ปลูกยังไงจะทำยังไงต่อไปอย่าลืมนะครับวันนี้ ลุงก็พามาทำคลิปแล้วก็ บอกวิธีการนะครับวิธีการตอนกิ่งและวิธีการตัดกิ่งตอนแล้วเอามาใส่กระถางแล้วก็วิธีการที่จะ ดูแลรักษาแล้วก็ใช้ใช้ ใช้ที่วางรองกระถางแล้วก็วิธีการปลูกนะครับปลูกก็คือวางบนกระถางอย่างนี้แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่วัสดุปลูกลงไปแล้วก็วิธีการก็คือผสมดิน ผสมดินปลูกคือวัสดุปลูกเนี่ยนะครับเนี่ยวัสดุปลูกตัวนี้มีส่วนผสมอะไรบ้างนะถ้าอย่างประมาณนี้นะครับส่วนผสมที่ลุงให้ดูก็ประมาณนี้ก็คือมีขุยมะพร้าวแล้วก็ดินหมักใบก้ามปูแล้วก็แกลบดิบอ่าแกลบดิบหมักนะครับก็จะเอามาผสมกัน นะครับดินจะน้อยมากแต่ว่าก็ก็ผสมกันแล้วก็ใส่รวมกัน นะครับเพื่อให้ดินร่วนแล้วก็โป่ง ร่วนร่วนซุยรดน้ำแล้วก็น้ำมันระบายน้ำได้ดี นะครับเพราะว่าพืชพวกนี้ต้องการระบายน้ำดีถึงแม้จะชอบความแห้งแล้ง แต่ก็รดน้ำได้ทุกวัน แต่ระบายน้ำดีนะครับประมาณนั้นเลยนะก็มาเล่าสู่กันฟังอ่าอย่าลืมนะครับไปกดติดตามคลิปยาวๆของลุงที่ทำไว้ อ่าลุงก็มีบอกวิธีการเปลี่ยนกระถาง วิธีการเปลี่ยนกระถางวิธีการใส่ตุ้มตอนวิธีการตัดอ่าตัดกิ่ง มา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 ลงกระถางแล้วก็วิธีการ เอาเอา ต้นบอสเวเลียขยายกระถางให้ใหญ่ขึ้นนะครับก็จะมีคลิปเต็มให้ต่อไปเดี๋ยวถ้าใครสนใจยังไงก็ ลองเข้าไปดูที่คลิปเต็มของลุงได้นะครับลุงจะอัพขึ้นมาอีกทีหนึ่งหลังจากนี้ประมาณอีกยี่สิบนาทีเดี๋ยวลุงอัพให้นะแล้วก็ติดตามกันดูนะครับว่าวิธีการดูแลวิธีการจัดการของต้นมดยอบเบื้องต้นหรือว่าต้นกำยานเบื้องต้นทำยังไงบ้าง ทุกๆคำถามมีคำตอบอยากให้ทุกๆคนถามมาอยากรู้เรื่องอะไรอยากสนใจเรื่องอะไรก็ ลุงจะหาข้อมูลแล้วก็สิ่งต่างๆมาเล่าให้ฟังลุงเป็นนักสะสม บอสเวเลียนะครับ นักสะสมคอมิโพล่าหรือมดยอบนะครับ ก็เลยมีความรู้และมีพื้นฐานในเรื่องพวกนี้มากแล้วก็อยากเล่าให้ทุกคนฟังแต่ว่าอยากจะฟังเรื่องไหนก่อนเรื่องไหนหลังก็ลองสอบถามกันเข้ามาได้ขอบคุณมากๆทุกๆคนที่ติดตามนะครับลุงทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเอานี้ใส่กระถางเสร็จแล้วลุงก็จะเอาไปรดน้ำต่อไปยึดยึดให้แน่นนะครับอย่าลืมยึดให้แน่นนะโอเคขอบคุณมากๆครับ